ตลาดคริปโตวันนี้เขียวแรงมากๆนะครับผม Bitcoin ก็กำลังจะไปถึง ห้าหมื่น แล้วรวมถึง Cardano ทำ all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองจุดแปด แล้วนะครับ จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ย ผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆ ada หรือว่าแฟนๆ Cardano เนาะ คลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยเนาะ หรือว่าจะกดสั่งซื้อกาแฟปุ่มจอยตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดในณขณะนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เกือบๆจะ ห้าหมื่น แล้วนะครับผมเอ่อ Ethereum นะครับ สามพันสองร้อยหกสิบสอง เนาะ Cardano นะครับ สองจุดแปด นะครับ ถือว่าวันนี้สุดยอดจริงนะฮะ ada นะครับ บี เอ็น บี นะครับ สามร้อย เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ ขออภัยครับ เอ็กซ์ อาร์ พี หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ Dogecoin ศูนย์จุดสามหนึ่ง แล้วก็ Polkadot ยี่สิบแปดจุดหนึ่งหก นะครับ สำหรับเหรียญที่เติบโตมาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือ Telcoin นั่นเองนะครับ โตมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ Nano แล้วก็ Avalanche นั่นเองนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกที่น่าสนใจสำหรับ Cardano วันนี้กันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเป็นเรื่องนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็คือ ada ทำ all time high ใหม่อีกครั้งนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่เติบโตอย่างหนักหน่วงมากๆสำหรับ ada เนาะหรือว่า Cardano นะครับ ซึ่งทำให้ผมได้ย้อนนึกถึงกลับไปช่วงที่ Ethereum all time high ในช่วง สี่พัน กว่าในช่วงช่วงนั้นเหมือนกันนะฮะว่ามันโอ้โหรุนแรงอยู่พอสมควรเนาะซึ่งราคาของ Cardano เนี่ยได้เริ่มต้นพุ่งขึ้นแรงๆมากตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับผมที่ตอนนั้นชาร์ล ฮอสกินสันได้ออกมาบอกเนาะว่าจะประกาศในเรื่องของวันที่จะประกาศ smart contract นะครับผมก็สรุปแล้ววันเนี่ยที่จะเปิด mainnet ได้เนี่ยก็วันที่ สิบสอง กันยาหรือว่า สิบสอง เดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคนก็ค่อนข้างที่จะคาดการณ์นะว่าเวลาที่เปิด smart contract หรือว่าเปิด mainnet ปุ๊บเนี่ยราคาก็น่าที่จะพุ่งขึ้นไปแรง ตอนนี้คนก็เลยได้เริ่มทำการซื้ออย่างหนักหน่วงตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาหรือว่า สิบ ที่ผ่านมานี่เองนะครับวันนี้ก็ผ่านมา สิบ กว่าวันเนาะก็เติบโตมาค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันเนาะก็หลายๆคนก็คาดการณ์ว่าก่อนที่จะไปถึงวันที่ สิบสอง สิงหาเนี่ยเอ่อขออภัยฮะสิบสอง กันยาเนี่ยราคาอาจจะไปอยู่ที่ สาม เหรียญบวกๆนะครับผมก็รอติดตามดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับหลายคนก็มองไปไกลกว่านั้นอาจจะไป ห้า เหรียญอันนี้ก็ผม เอ่อไม่ไม่ได้ไปสนใจราคาแล้วนะครับในในตอนนี้เนาะเพราะว่าผมเข้ามาก่อนหน้านี้สักสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ดูมันเติบโตอย่างเดียวนะฮะก็ถ้าจะคือสำหรับผมนะผมมองว่าสมมุติถ้าหลายคนถ้าอยากจะซื้อจริงๆผมคงห้ามไม่ได้แต่สำหรับผมส่วนตัวผมผมคงคิดว่าให้มันรอย่อมาสักหน่อยหนึ่งต่อให้มองว่าเฮ้ยมันอาจจะย่อแล้วมันอาจจะแพงกว่านี้ก็เป็นไปได้ก็ไม่มีปัญหาผมรอซื้อตอนย่อทั้งที่มันจะแพงกว่าก็ไม่เป็นไรฮะผมรู้สึกสบายใจมากกว่าตอนที่ซื้อตอนมันตอนมัน cool down ลงหน่อยเนาะ <laughs> ตอนนี้มันแรงเหลือเกินนะฮะฮอตมากๆนะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกละกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว proof of burn กันบ้างเนาะก็ เมื่อวานนี้นะครับผมที่ทางคุณชาวเขาได้ไลฟ์นะครับผมเราก็พูดถึงในเรื่องเรื่องนี้เนาะก็คือเป็นในเรื่องของสมมุติถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว paper ของเขานะครับในเรื่องของตัว research เนาะเขาได้บอกนะครับผมว่าไอ้ตัว proof of burn เนี่ยก็คือออกมาแก้ปัญหานะครับที่หลายคนก็โจมตีกันมาก่อนหน้านี้เนาะว่าเฮ้ย Cardano มันมี supply ที่เยอะมากเกินไปหรือว่ามัน ไม่รู้สิมันเยอะแล้วเขาก็ลงคงอยากที่จะให้มีวิธีที่จะ burn supply ออกไปบ้างนะก็คงอยากจะให้ราคามันขึ้นไปบ้างนั่นแหละเขาก็เลยได้บอกว่าถ้าต้องการเนี่ยก็ ให้ dev เนี่ยหรือว่าให้ทีม dev หรือว่าคนที่มีศักยภาพในการที่จะสามารถที่จะทำแอปต่างๆเนี่ยก็ไปทำเลยนะครับผมเพราะว่าทีมของเขาหรือว่าทีมของคุณชาวเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาทำในเรื่องของไอ้ตัว โปรเจกต์ที่เอามา burn อะไรอยู่แล้วนะแต่ก็เขาก็เลยได้เอา research อันนี้ให้ไปดูเพื่อที่จะให้ developer ทีมอื่นเนี่ยได้เข้าไปทำคือประมาณว่าอยากจะทำก็ทำไปเลยประมาณนั้นนะครับผมแต่สิ่งที่จะทำเนี่ยเขาก็เลยได้ทิ้ง paper เอาไว้จะได้ดูเป็นแนวทาง ประมาณว่าเฮ้ยเหมือนแบบเฮ้ยโอเคคุณอยากคุณต้องการอยากได้แบบนี้ใช่ไหมคุณก็เอา paper นี้ไปแล้วก็ไปดูว่าคุณจะทำอะไรกับ paper นี้กันได้บ้างนะครับผมก็สำหรับ paper เนี้ยมันก็จะบอกนะเอาไว้ว่า คือไอตัว burn หรือว่าตัว proof of burn เนี่ยมันก็ควรที่จะมีในเรื่องของเป็น address นะครับผมที่จะสามารถที่จะให้ user ต่างๆเนี่ยส่งเงินไปยัง address นี้ได้เนาะเพื่อที่จะไม่ให้ เงินที่ถูกส่งไปเนี่ยเอาไปใช้อะไรเอาไปใช้งานอะไรได้อีกนั่นเองนะครับหรือว่ามันก็เป็นเหมือน address ที่ไม่มีการใช้งานหรือว่าเป็น address ที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นั่นเองนะครับผมก็อันนี้เป็นสิ่งแรกนะก็คือเป็น address ที่เราส่งเงินเข้าไปที่จะเอาไปทิ้งเอาไว้ในนั้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมเป็นตัวเอ่อ verify หรือว่าเป็นตัวที่จะยืนยันได้ว่าไอ้ address ที่เราส่งไปเนี่ยคือเหมือนว่าเป็นเป็นการเช็คอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่า address ที่เราส่งไปเนี่ยมันมันเป็น address ที่ ที่ที่มันไม่สามารถที่จะใช้จ่ายได้จริงๆหรือว่ามันไม่สามารถที่จะเป็น address ที่เอามาใช้เงินได้จริงก็คือเหมือนมันจะต้องมี สอง ระบบนี้เอาไว้ทำให้มันเกิดความน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับผมแต่จริงๆแล้วโอ้โหมี paper ขนาดนี้ผมก็คิดว่าน่าจะ น่าจะน่าเชื่อถือได้พอสมควรนะฮะทำให้นึกถึงย้อนกลับไปสมัยเรียนมหาลัยนะครับผมไอ้ paper abstract แบบนี้นะฮะจำได้ขึ้นใจนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับผมที่ที่ได้ อาจเราจะเห็นโปรเจกต์ในอนาคตที่ทำในเรื่องของตัว proof of burn เนาะรวมถึงนะครับผมคุณชาวเขาได้บอกว่าถ้า ถ้ามี dev คนไหนที่ทำในเรื่องของตัว proof of burn เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเลือกนะ <laughs> ว่ามันมีโปรเจกต์ไหนที่เข้าตาแล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ไหนที่เขาชอบนะครับผมเขาก็จะให้ในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที นะครับผมก็คือเป็นกุ้ง lobster ที่อยู่ที่ไมค์ของเขานั่นเองถ้าใครติดตามคุณชาวก็จะสังเกตว่ามันจะมีกุ้ง lobster ที่อยู่บนไมค์ตรงนี้สีแดงๆตรงนี้นะครับก็ถ้าใคร หรือว่า dev คนไหนที่ชนะไปก็ก็คงจะได้ lobster นี้เป็นอ่าเป็น เอ็น เอฟ ที ไปนั่นเองนะฮะก็ ก็ นะน่าสนุกดีเหมือนกันนะครับผมนะโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ชาร์ตชั้นนี้กันบ้างเนาะจากทางทวิตเตอร์ของคุณ Ada Well นั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นแฟนคลับ ada อยู่แล้วนะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของชาร์ตนี้นะครับคือมันเป็นชาร์ตที่ เปรียบเทียบกันนะครับผมระหว่างในเรื่องของตัว Crypto Social แล้วก็ความเป็น Decentralized แล้วก็แบบเหมือน Social Signal อะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่า Community มีมีการ Active หรือว่ามีการพูดถึงในเรื่องของ Cardano มากน้อยแค่ไหน กับ Market Cap นั่นเองนะครับผมก็เป็นการเปรียบเทียบกันเนาะระหว่าง Market Cap กับ Social Signal แล้วก็ความ Decentralized นั่นเองนะครับผมก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะถ้าด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Market Cap นะยิ่งสูงก็คือยิ่งมี Market Cap สูงใช่ไหมฮะก็เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือ Bitcoin ถูกต้องไหมแต่ถ้าเป็นชาร์ตด้านล่างเนี่ยก็คือตัวเลขน้อยยิ่งดีนะครับผมหมายถึงว่าเป็นในเรื่องของตัว ranking on Google นะครับแล้วก็ Reddit แล้วก็ Subscriber แล้วก็ในเรื่องของ Node อะไรต่างๆนะครับผมก็ยิ่งตัวเลขน้อยเนี่ยยิ่งดีเนาะก็ประมาณว่าเออเอาง่ายๆเลยครับอันนี้ก็เป็นเพจที่เขาก็ ประมาณจะบอกว่า Cardano เนี่ยมันอยู่ในที่ที่มันควรที่จะอยู่อยู่แล้วนะครับก็คืออยู่ในอันดับ สาม นั่นเองนะมันอยู่ในที่ที่มัน work อยู่แล้วนั่นเองนะฮะก็คือถ้าถ้าเราดูในส่วนของตัวสกอร์ตรงด้านล่างเนี่ยมันก็คือ พวก social ranking หรือว่า social score อะไรต่างๆเนี่ยมันคือตอนนี้ Cardano มันก็ฮอตฮิตมากๆอยู่แล้วนะครับผมก็คะแนนตรงนี้มันก็คงที่จะได้เยอะไปอยู่แล้วเนาะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ node อะไรต่างๆ Cardano ก็ถือว่ามี node ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเราเข้าไปดูของในส่วนของ node ของตัว pool เนาะก็จะสังเกตว่าตัว Active Pool เนี่ยมีอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เลยนะครับผมรวมประมาณสัก สองพัน ปลายๆ node นั่นเองนะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าอย่าง Solana เนี่ยก็ที่เร็วแรงมากๆเลยเนี่ยก็มีอยู่พันกว่า node เนาะแต่ Cardano ก็ประมาณ สองพันแปดร้อย node นะครับแล้วก็ประเด็นคือตัว address ที่เอามา stake เนี่ยเยอะขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็ปาเข้าไป เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน address แล้วนั่นเองนะก็ถือว่า ก็ถือว่ามีความ decentralized อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะว่าตอน mainnet ออกมาแล้วเนี่ยการใช้งาน transaction อะไรต่างๆเนี่ยจะรวดเร็วค่าแก๊สเป็นยังไงอะไรแบบนี้คิดว่าน่าจะได้เห็นภาพอะไรที่เพิ่มมากขึ้นหลังจากวันที่ สิบสอง เดือนหน้านะครับแต่ก็ตอนนี้คนก็ก็ค่อนข้างที่จะ speculate กันออยู่พอสมควรนะครับราคา มูลมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Cardano สองจุดแปด แล้วอ่ะโอ้โหเร็วมากๆเลยนะฮะก็ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูไลฟ์ล่าสุดของทางคุณชาวกันบ้างเนาะที่เขาได้พูดถึง Cardano นะครับเขาก็ได้พูดถึงนักวิจารณ์อะไรต่างๆเนาะที่เขามาพูดถึงเกี่ยวกับ Cardano ว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็น scam หรือว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งเขาก็มองว่าจริงแล้ว นักวิจารณ์เขาก็เลือกข้างอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะต่อให้ทาง Cardano เนี่ยมี progress อะไรที่ดีมากขึ้นไปมากๆอยู่แล้วเนี่ยหรือว่ามีการพัฒนาที่ทำอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยนักวิจารณ์เหล่านั้นก็ก็คงจะไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะคือทางคุณชาวเนี่ยเขาบอกว่าให้เราลองถอยหลังย้อนกลับมามองภาพใหญ่อีกสักนิดนึงนะครับผมถามว่าเฮ้ยเราทำในเรื่องของตัวโปรเจกต์เนี่ย ทำเพื่อให้กับคนคริปโตให้รักเราหรอหรือทำเพื่อโลกกันแน่ก็เขาเลยไม่ได้ไปสนใจคำวิจารณ์เหล่านั้นนั่นเองนะครับ
I always wonder, I take a step back and ask, who are we doing this for?
Are we doing this for the cryptocurrency space and the industry and accolades to get the love of CoinDesk and Cointelegraph and be able to go to the cocktail parties and have everybody pat you on the back and say, good work, you did it? Or are we doing this for the world?
รวมถึงนะครับคุณชาวได้ออกมาบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยก็อาจจะได้เห็นในส่วนของโปรเจกต์คล้ายๆ Uniswap แล้วก็ CryptoKitty อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นมาใน Cardano Ecosystem นั่นเอง หรือว่า Cardano Blockchain นั่นเองนะครับผมก็คิดว่าจริงๆจริงๆแล้วก็คงที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะก็คือ Uniswap ก็คือทำในส่วนของตัว Decentralized Exchange ใช่ไหมครับ แล้วก็ CryptoKitty ก็เป็นในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะคุณชาวก็ confirm ว่ายังไงมันก็จะเกิดอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็เราลองเข้าไปฟังคลิปวิดีโอนี้กันได้นะที่ทางอยู่ใน YouTube นะครับผมก็ ลองเข้าไปฟังแล้วก็พิจารณากันได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดู research ของบริษัทบัญชีที่ผมคิดว่าน่าจะใหญ่นะก็คือน่าจะเป็น Big โฟร์ นะครับผมก็คือ Deloitte นั่นเองนะครับผมได้ออกมาบอกว่านะครับคริปโตนะครับจะเทียบเท่าหรือว่าแทนที่ Fiat ภายใน สิบ ปีนะฮะโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะว่าคริปโตจะเป็นขนาดนั้นเลยนะครับผมก็ถือว่ามีความ อนาคตเราน่าจะได้เห็นเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการเงินที่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะผลสำรวจนะครับผมของบล็อกเชนทั่วโลกประจำปีของ Deloitte นะครับพบว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้เชี่ยวชาญในด้านของการเงินเนี่ยคิดว่า Digital Asset นะครับจะเป็นทางเลือกที่แข็งแกร่งแล้วก็จะเป็นสิ่งที่มาทดแทนสกุลเงิน Fiat ได้อย่างสมบูรณ์ภายในระยะเวลา ห้า ปีถึง สิบ ปีข้างหน้านั่นเอง อันนี้เป็นงาน research ต่างๆนะครับผมรวมถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ตอบแบบสอบถามเห็นด้วยนะครับว่าเทคโนโลยีนี้สามารถที่จะเอามาปรับใช้ในวงกว้าง แล้วก็จะประสบความสำเร็จมาก แล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงนะ อันนี้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ รวมถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าธุรกิจของพวกเขาเนี่ย ควรได้ใช้บล็อกเชนแล้วก็ Digital Asset และจะสูญเสียความได้เปรียบมากๆเลยหากที่ จะไม่เอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมาใช้นั่นเอง ก็คิดว่าในอนาคต บล็อกเชนน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราเยอะเหมือนกันนะหรือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าคริปโตจะเป็นยังไงในอีก สิบ ปีนะครับแต่ก็ถ้าเราเรามองในมุมมองเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าจะเติบโตได้อีก อย่างมากเลยนั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับ PayPal นะครับก็ได้เปิดตัวให้บริการนะครับผมกับที่ประเทศอังกฤษนั่นเองในเรื่องของ crypto service นะหรือว่าสามารถที่จะให้ ประชาชนชาวอังกฤษเนี่ยสามารถจะซื้อขายคริปโตได้ผ่านทาง PayPal ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวครั้งสำคัญเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในเรื่องของอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มียอดที่ใช้ในเรื่องของตัว Digital Asset หรือว่า Cryptocurrency เนี่ยเยอะมากที่สุดในยุโรปเลยนะครับก็ถือว่า PayPal ก็เข้าไปเจาะที่อังกฤษก่อนเลยนั่นเองนะน่าสนใจดีนะครับผมสำหรับทาง PayPal นะต่อมาเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้กันนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้สายคล้องคอจะเป็นใครทะแดนโอเคก็คือคุณ เอ่อจากรีนะครับผมจากรีนะก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท Crypto Dog ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะส่งทำการส่งสายของขออันนี้ไปให้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดว่า Cardano เนี่ยราคาจะไปถึงประมาณเท่าไหร่ ในวันที่ สิบสอง เดือนหน้านะหรือว่าตอนที่ Cardano เปิดตัว Mainnet นะครับว่าราคาเนี่ย ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นเนี่ยหรือว่าวันนั้นเนี่ยราคาคิดว่าจะประมาณเท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันนะว่าว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเสื้อเนี่ยจะสามารถที่จะสั่งได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ที่กำลังจะถึงนี้แล้วก็เริ่มส่งปลายเดือนนี้นะครับผมก็ยังรีบเข้าไปสั่งก่อนที่จะสั่งไม่ได้แล้วนะแล้วก็ลายนี้จะไม่ได้ผลิตแล้วนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่มีก็รีบเข้าไปสั่งอย่างด่วนๆเลยเนาะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวผมไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ ADA ที่ซื้อกัน น่าจะก่อนหน้านี้แล้วก็น่าจะฟินๆกันไปนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ